นี่ไคโลพรุ่งนี้เธอว่างไหมอ่ะพรุ่งนี้ฉันจะนัดซ้อมดนตรีน่ะ
ได้เลย ที่เดิมใช่ไหม
ใช่แล้ว งั้นเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวฉันไปรับ คือว่านะ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะถามอะไรน่ะ
โอเค ถ้างั้นเราเข้าไปซ้อมกัน
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยนะ
โซ เราถามอะไรหน่อยได้ไหม
เออได้สิ จะถามอะไรเหรอ
วันปิดเทอมตอนท้ายงานคริสต์มาสอะเราหาโซไม่เจอเลย โซรีบกลับบ้านก่อนเหรอ
เออฉันไปเจอมีดี้มาน่ะ แล้วพอดีช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้คุยกับมีดี้เลย ก็เลยไปเดินเล่นไปหาอะไรทำนิดหน่อยน่ะ แล้วมีดี้ก็บอกว่าคิดถึงฉันมากๆ ส่วนฉันก็คิดถึงมีดี้เหมือนกันน่ะ ก็เลยยาวเลย ทำไมเหรอ
อืม มีแต่มีดี้เนาะ เอ่อ คือ โซชอบมีดี้เหรอ
เออก็ใช่นะ จริงๆก็ชอบเธอนั่นแหละ แต่แค่ไม่กล้าจีบ
อ๋อ อืม โอเค ขอบคุณที่บอกให้รู้นะ ถ้าชอบเขาเราจะมาทำแบบนี้กับเราทำไม วันนี้เรากลับก่อนนะ
เอ้า ให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไรอะเรากลับเองได้ แล้วก็พรุ่งนี้เราไม่มานะ
เอ้า ฮะ โอ้ย แคโรไลน์เป็นอะไรอ่ะ นี่ฉันไม่ทำอะไรให้เธอโกรธหรือเปล่านะ อืม